ว้ายพี่น้อง สายๆมาจังไรจังเป็นจังซี่บัดนี้ เหมือนเราอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆอันหนาวเหน็บ หนาว มันเป็นไอเย็นทั้งขึ้นมาตัวเลย เป็นไดเฮ้ย
นึกว่าจะไม่เจอกันแล้ว
เหมือนเปิดตู้เย็นเนาะไอเย็นแล้วแบบทางดังขึ้นมาเลย
นึกว่าจะไม่เจอกันแล้วแต่ว่ามันมาตอนสาย
ข้างล่างที่เราเคยแนมเห็นต้นไม้เห็นบรรยากาศที่หยังคือหายไปเบิดเลย อันนั้นคือข้างล่างนะคะ
คือตอนนี้ถนนขับรถไม่ได้
ถนนมองบ่เห็นหยังแล้วตอนนี้ ผลพี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้คือระนาบเดียวกัน ที่อยู่ตรงนี้ก็คือ เนี่ยมันเป็นไอเป็นควันขึ้นมาจังซี่แล้วมันทางใส่ดังคือหนาวแห้ง มันเป็นควันควันหมอกหมอกเหมือนควันไฟแต่ว่ามันเป็นไอเย็นๆไหมเขาเอิ้นหมอกเนาะ อย่างนี้เลยตอนนี้เวลาเท่าใดเริ่ม
8 โมง
8 โมงกว่าแล้ว8 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ช่วงตอน6 โมงเช้าที่ถ่ายให้ชมก็คือมันเป็นแบบเป็นริ้วเป็นแพเนาะแต่ตอนนี้คือเป็นหมอกแบบคลุมเบิดเลย แสดงว่าข้างบนก็จะเห็นเราเป็นแบบเป็นริ้วหมอก เหมือน เมื่อเช้าด้วยนี่ แต่ใดๆคืออยากให้ดูนี่ มืดมัวไปหมดเลย ข้างบนก็มีนักท่องเที่ยวเหมือนกันกับเรานะคะ แบบนี้ หมูกระทะเพิ่นตื่นเช้ามาได้กินอีก เพราะว่าสั่งสองชุดคือหลายแห้ง โอ้ผิงไฟคืออุ่น ปาดพี่น้องเอ้ย หมอกหนามากเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระทำบุญกันแล้วก็ เย็นนี้ไปเจอกันที่เขาค้อนะคะ อากาศหนาวอากาศหนาวอ่ะ เมื่อกี้นี่คือแบบคือแดดออกแล้วอากาศกำลังเริ่มร้อนขึ้นแล้วเด้เนาะเริ่มเนาะ
แม่น
อยู่บ่อยู่กับหมอกก็มาจั่งซี้เลย เป็นไดเริ่มใช่กับอุปกรณ์ใหม่
สุดยอด
number one
ถ่ายแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยของเล่นใหม่เพิ่น
ของเล่นไหมพี่น้อง
ว่าซื้อกล้อง GoPro เวลาแน่นมันยังพ่อนไปยืนถ่ายโดนๆแล้วมันหนักมันเมื่อย
ปวดแขน
ปวดแขนแล้ว มุมนี้คือดีอ่ะยิ้มยิ้มเดี๋ยวถ่ายรูปให้ คือดีมาก เออ ได้เลย แจ๋ว
ได้อยุตอนนี้อาบน้ำแล้วเนาะ สอบท่านอาบ
<laughs> มื้อเช้าวันนั้นเพิ่นอาบน้ำแล้วเหลือแต่แนนผู้เดียว
นี่เลยตอนนี้
ปาดหมอก ขึ้นมาหนากว่าเก่าแล้วบัดนี้ ขึ้นมาถึงระเบียงหนูแล้ว
มันเป็นเหมือนไอน้ำเหมือน น้ำแข็งแห้งไหม
มันเหมือนไดไอซ์ เหมือนแล้วก็ความเย็นนี่มันทอเข้ามาในหูดังคือจังตอนเขาเปิดตู้เย็น วืบแรกแหมพี่น้อง มันเป็นความรู้สึกเป็นแบบนั้นเลยพยายามที่สิบรรยายให้พี่น้องได้แบบ ได้สัมผัสกับความรู้สึก ตอนนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้ว มืดไปเบิดแล้ว คือข้างบนคือปกคลุมแล้ว คือตอนนี้คือเต็นท์เราคือมืดไปหมดแล้ว ไม่ใช่ฝนจะตกบ่มันก็เลย แบบ ตอนนี้มืดขึ้น มืดมั่วขึ้นมาฮอดเต็นท์เขาแล้ว นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ เนี่ยฝั่งทางนี้มองไม่เห็นแล้ว
เย็นมากเลย ทีนี้มันจะเปียกนะทีนี้
แล้วมันก็จะเปียก ลองดูวันนี้
เพราะว่ามันเป็นไอน้ำ
เดี๋ยวเรา มารอให้ทัศนวิสัยในการขับรถเราดีขึ้นก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นอะไรแล้ว เนี่ยมืดกว่าเก่าแล้ว จากที่ไทยเพิ่งผ่านไปก็3 นาที4 นาทีคือมืด มันมืดมั่วไหม มันมั่วหมอก โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ทัศนวิสัยดีขึ้นเขาก็สิขับรถลงจากเขานะคะ
มันหมอกโคลนมัว